Let's go. Aku buka cerita kisah empat sekawan dan ayah orang Iban padu macam pahlawan. Semua dari Sarawak. Kisah ini bermula, kisah ni kehidupan susah senang bersama. Franklin James dari Sibu tak tahu dia ni bahaya, punya kereta macam hijau-hijau padu gila. Dia bertiong dari kucing baik macam
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเติมพลังกันที่บางแสนนะครับ ด้วยข้าวต้มร้อนๆนะครับ ข้าวต้มจุกๆนะครับ เจ๊เตียงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหน้าร้านแล้วนะครับนะข้าวต้มเจ๊เตียงนะครับ
ซี่โครงหมูสับกุ้งหมึกครับ เอารวมได้นะครับ
มีเมนูไหมครับ
มี มีสามอย่างค่ะลูก มีข้าวต้มโจ๊กก๋วยจั๊บค่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก ก๋วยจั๊บ
เครื่องที่ใส่เหมือนกันนะจ๊ะ จะเป็นซี่โครงหมูสับกุ้งปลาหมึกค่ะ เอารวมได้นะจ๊ะ ราคาเดียวกันเลย
ข้าวต้มทะเล
เอา
ต่างกันพิเศษธรรมดาเท่านั้นเองลูก
ข้าวต้ม
เอาข้าวต้มหมึกกุกนะอะไรฮะ
เอาทะเลเนาะ
ปลาปลาหมึกครับผม
ได้ทะทะเลหนึ่งเนาะ
ข้าวพิเศษ
เอาพิเศษ
หนึ่งถ้วยนะครับ
ได้ค่ะ ใส่ไข่ไหมจ๊ะ มีไข่ออนเซน
ไม่ไม่ เอาไหม เอาไข่เหรอ
เอาก็ได้
ไข่ลวกก็ได้หรือยังไงลองได้ค่ะ ข้าวต้มทะเลพิเศษหนึ่งจ้ะ
เอามา
แล้วแต่
เอาไข่ไข่ไข่ลวกแยกแยกถ้วยเล็กได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
ครับ
ถ้วยหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไข่ลวกถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ
ร้านเจ๊เขาก็จะอยู่ประมาณริมชายหาดนี่นะครับ เช้ามาทุกคนก็มาแวะกินกันได้นะครับ ข้างไหน มีบริการน้ำดื่มฟรีด้วยนะครับ นั่งนี่หรือว่านั่งไม่อ่อนนะ
Two thousand years later.
อันนี้ข้าวต้มก็มาแล้วครับ นี่ นี่ก็เป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึกนี่ตัวโตๆเลยนะครับ โอ้โห พิเศษนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ กุ้งก็ตัวไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะครับ
น้องจะต้องจุดแม่เลยดีกว่า
อื้อหือโอ้ย
อืม อู้
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทานข้าวต้มเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาชมบรรยากาศบางแสนนะครับ มาเดินยืดเส้นยืดสายรับลมหน่อยนะครับ เช้าอากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ
ไป
อะไรครับ
เดินไปเลยค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ
เที่ยวไหนครับตอนนี้
แล้วอันนี้เรามารอบเช้านะคะยังไม่รีวิวไปแหละข้างหน้า
อ่า ตอน ตอน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ยังไม่มีคนมาเลยนะคะ
โอ้ ยสุดหูสุดตา
บรรยากาศก็เอ่อมีลมนะคะ
สุดหูสุดตา
แต่ก็อบอ้าวอยู่
ปูซอทะเลขึ้นแดงเลย เออทะเลโบมานี่ทะเลโบชอบเลยล่ะ แล้วนี่คือคักแต่นี่ก็เป็นห่วงยางครับ
เสียใจ